ทุกวันนี้การแข่งขันอะไรก็สูง ที่บอกกันว่าเป็นนายหน้า TikTok ไม่ต้องลงทุนสักบาท ความจริงไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะจ๊ะ สินค้าตัวอย่างที่ต้องขอไปต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน คลิปหรือคอนเทนต์ของช่องต้องมีความน่าจะเป็นที่เขาจะให้สินค้า ตอน Ying Poj มีเพื่อนครบ 1,000 ก็ยังขอสินค้าไม่ผ่าน แรกๆต้องซื้อตัวอย่างมารีวิวเอง แต่เราก็เลือกสินค้าที่เราต้องกินต้องใช้เพื่อซื้อมาทำรีวิว ความพยายามของคนทำคอนเทนต์กว่าจะออกมาได้ในแต่ละคลิป ไหนจะตัดต่อเอยอัดเสียงเอยถ้าใจไม่รักทำไม่ได้แน่นอน ยิ่งคนทำคอนเทนต์เก่งๆ เรายิ่งรู้ว่าเขาตั้งใจทำจริงๆ เราสนับสนุนโดยการกดหัวใจสักดวงมันไม่ยากเท่าเขาผลิตคอนเทนต์มาให้เราดูหรอก สินค้าที่เขาเอามาติดตะกร้า คนทำคอนเทนต์ส่วนมากไม่ได้ขายอย่างเดียวนะจ๊ะ เราก็ซื้อซื้อหนักด้วย คนเป็นนายหน้าเยอะแต่ก็ซื้อเยอะนะบอกเลย ไม่ได้หวังจะรวยตรงนี้ แต่เราทำเพราะรัก แต่ถ้าปังๆก็มีคนอยู่ได้นะ Ying Poj พยายามศึกษาหาความรู้พยายามทำคลิปหรือไม่ให้ทำซ้ำคนดูจะได้ไม่เบื่อนั่งดูคลิปคนที่เขาสำเร็จมาก็เยอะ ตั้งใจยิ่งกว่าตอนเรียนตอนเรียนขี้เกียจคือหมา สินค้าที่ Ying Poj เป็นนายหน้าลองใช้ทุกอย่างอันที่ไม่ชอบใช้แล้วไม่โอก็ไม่ทำนายหน้า แต่สินค้าที่นำมาแปะตะกร้าคือชอบใช้ได้ดีราคาไม่แพงเลือกมากับมือจ้า เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สั่งของจากช่อง Ying Poj สบายใจได้เลย อย่างที่เห็นในคลิปเป็นนายหน้าได้ใช้เองเป็นประจำไม่ใช่หยิบมาใช้เฉพาะตอนทำคลิปนะจ๊ะ อยากได้สินค้าตัวไหนบอกหาไม่เจอทักมาถามมีปัญหาในการใช้งานแจ้งมาได้เลย Ying Poj จัดการได้ถือซะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน อยากได้สินค้าตัวไหนช่องพจน์ไม่มีก๊อปรูปมาเดี๋ยวจัดให้ สินค้าใน TikTok น่ารัก Ying Poj ชอบ การได้ทำอะไรคนเดียวอยู่คนเดียวมันทำให้เรามีไอเดียจริงๆนะ แพร่มมานานเราทำอาหารเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ทานข้าวกันค่ะที่รัก ใครสนใจหม้อทอดแก๊สกระป๋องอยากเล่นเงินน้อยมีในตะกร้านะ กดกดกด